What's this?
เดินเร็วๆลูกไป เดี๋ยวมันมืดมันค่ำก่อนนู่นตะเวนจะตกดินแล้วน่ะ ห้าโมงพอดี ไม่ดันเดินโรงเรียนประมาณสี่โมง สี่สิบห้าแต่บางทีก็เดดเดดจนหอดห้าโมง เนี่ยห้าโมงแล้วตะเวนเริ่มจะตกแล้ว ไปย่างลงดีๆลูกไป
Can you take
โอเค
me a bit?
วินตันจะพาเราไปเอาฟืนนะคะ ฟืนอยู่ไหน พามามิไปเอาฟืน
I show you where they are. Oh, don't attract me.
โอเค Where is my ฟืน
Mommy,
ฮะ
don't go there because the, the this snake is there.
โอ้เหรอ
Well, she also eats people.
อ๋อ จริงเห รอ
You don't go there.
มันแก่แล้วลูก สายพันธุ์มาเอาฟืนอยู่นี่เพราะว่า อยู่นี่หันหลังคามันบ่ดี หลังคามันรั่ว แล้วฝนมันตกใส่ แต่ว่า คันมันฝนบ่แห้งปานใดมันก็ยังแห้งอะเด้สาวพันธุ์ก็เลยมาเอา เพราะว่า เอาตอนช่วงมันยังแห้งถ้ามันฝนตกใส่มันก็ เอาไม่ได้ ก็ต้องใส่ฟืนที่ว่าซื้อมา ใส่ฟืนที่ซื้อมาเอา อ้าวผู้ใดล่ะสิมาซอยเก็บฟืนน่ะคือบ่มาล่ะ บอกว่ามามีเดี๋ยวพาไปเก็บฟืนมาสั่นเดี๋ยวพาไปเอาฟืน มาหอดอะฝุ่น เด่นอยู่นอกพุ่น
And you put the light on this hospital. So I can also could do.
Mm-hmm. Mommy have a candle, so mommy gonna make this. เอ้าโทรศัพท์มามีไปไหน
It's okay, I gonna put.
มินตันสิคุ้มเปิดไฟจัง ได
Okay, I got it. She's not.
โอเค
Have okay, so no.
แล้วสิล้างไฟในเตาผิง
Or about
ไฟพึ่งมาจ้ะทุกคน กำลังดังไฟในเตาผิงเดี๋ยวก็ไฟมา เย้วินตัน we have the electric.
Yay! And everyone have have the light on.
Yes.
Yahoo!
Yahoo! ถอดเสื้อหน่อยสิลูก ถอดแจ็คเก็ตเลย
Okay, I um
ปิดไฟ
put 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 my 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 light off too.
อือฮึเดี๋ยวมาไม่ทำอาหารให้กิน
Scooby dum dum dum, Scooby dum dum dum. Yeah, where? Ooh, I can put on now.
โอเคแป๊บนึงนะ
Uh,
อืม
where? Where, mommy?
yeah อืม
Here? Okay. There you are. Nothing, not you is done.
เอาถอดอันนี้ออกด้วย ถอดสีฟ้าหน่อย สีฟ้าหน่อยลูกเอาดึงออก
Mm.
ดึงออก
Mm.
ขอบคุณค่ะ อืม
Mm. Mm.
อืม
Don't touch that because it hurts. So that's very dangerous. You touch that, you're gonna be die. Mm.
ไอ้ทำไรอืมจักรจี
You know, I I have your doctor Ducky.
จักรจีจักรจีจักรจีขูดได้ไหม ทำได้ไหม
Yes, I can. Okay.
ระวังมืออ่ะอย่างนี้ดู จับข้างบน อืม แล้วก็ขูดข้างล่างเนี่ย ชิบว้าวเก่งมากกึ๊บ Can you มามีทำไหม
I can. Yes, you can help me. Your friend house. Mommy, do you eat mushrooms?
เอามือออก เอามือออก ระวังดูดีๆมือน่ะ
Oh, it's okay now.
โอเค เอามือออกมา เอามือนะเออ พอละ โอเค
Yes, you're super cooker.
<laughs>
You're super cook cooking.
โอ้ขอบคุณครับ
Cook, super mommy cooking.
โอ้ยจะมันยอง
Is that good?
เออจะมันยอง
Oh, mommy, look.
หืม <gasps> Oh my goodness. Really?
You say, what's that?
What is that?
That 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 is a, that is a monster. So
You make it yourself?
I saw that is a zombie.
<gasps> Oh my goodness.
So
<gasps> Oh my goodness. <gasps> Oh my god. So everybody.
yeah.
That's so everybody see?
Mm.
<laughs> Yay!
ภูมิใจมากเลย
Boom, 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 bim, bim, ba, ba, ba.
ยูเก่ง มากเลย ตะกี้วินตันวาดรูปวาดบ่เป็นทุกคนวาดรูปบ่เป็นเพิ่นเอ่อแต่ว่าเพิ่นสิวาดรูปมาให้สาวพันธุ์ทุกทุกวันเลยที่เดี๋ยวโรงเรียนเพิ่นสิมีแจกกระดาษแนวนี้สำหรับลูกคนอื่นบ่ฮู้แต่ว่าสำหรับวินตันเพิ่นสิมีกระดาษให้สาวพันธุ์ทุกมื้อแต่ว่าเพิ่นขอจังซี่นะ
I think mommy, mommy, I think not finished.
อืมแป๊บนึงลูกเพิ่นขอคุณครูแล้วแล้วเพิ่นก็วาดมาให้สาวพันธุ์นะแต่ละเทื่อเพิ่นสิขีดเส้นติ๊ดๆๆๆจังซี่นะทุกคนบ่เคยแบบว่าบ่เคยเป็นรูปเป็นร่าง เออ <laughs> บัดเดี๋ยวนี้หันเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> เรื่องนี้เป็นรูปเป็นร่างเป็น robot อีหยังเพิ่นก็เป็นรูปเป็นร่างเด้ก็สิเป็นน่ะ ไปไปพบหมู่ไปพ้อหมู่ที่ว่าพี่อ่าลูกลูกชายของพี่สาวอันนั้นคนไทยนั้นเราอ่าลูกลูกชายเราแต้ม robot แบบว่าแต้ม
It, mommy, mommy, it's okay now.
งามขนาดนะ
It's okay now.
สาวพันธุ์ก็เลยแบบว่าพาวินตันไปเด่นนำแล้ววินตันก็เห็นวินตันก็ติดเลยเพิ่นก็เริ่มแต้มดีขึ้นดีขึ้น เนี่ย แต้มดีขึ้นอ่ะ มีตา มีหยังแหละ <laughs> มีขา เดี๋ยวจะไปเอาสาวพันธุ์บ่เคยแบบว่าบ่เคยแบบบ่เคยไปวินตันสิวาดรูปเป็นอ่ะ
The, see.
อ้าว <laughs> ที่แรกเป็นรูปเป็นเป็นเป็นหน้าคน แต่วินตันไปทาหมดเลย
Oh, banana! I want to eat banana.
อืม
Oh no. Oh my god. Oh no. Oh my god.
วันนี้เมนูของวินตันมี ไข่เจียวใส่ปลากระป๋องบรอกโคลี่ ปีกไก่ทอด
Mm.
มามามีทำอันนี้ให้ ปีกไก่ทอดก็โอ้ย ไฟกับจะมันโผดสาไฟก็ได้ วินตันยืนจนปวดขา <laughs> ไฟอ่าไฟแก๊สสาแห้ง ต้องทำความสะอาด หัวแก๊สวินตันมายืนถาจนเมื่อย แต้มรูปท้าวาดรูปท้า
Oh.
อืมมันไม่ทำน้ำปั่นให้
Blueberry juice, okay?
อืม
I,
ใส่บลูเบอร์รี่
I, I can help you, you want?
นะเฮ้ย
Mm.
พอไหมฮันนี่อยู่นะ ใส่ฮันนี่หน่อยอืมพอแล้วลูกอืมใส่นมไหม อืม โอเค
Mommy, I need tissue.
โอเค
Ah, tissue.
อืม
Mm.
วินตันพูดว่ายังไงลูก
Hmm?
วินตันพูดว่ายังไงภาษาไทยเด็กภาษาไทยพูดว่าอะไร
Not you, mommy.
ไม่ใช่ อร่อยมากใช่ไหม
Not, I'll tell you, not you, mommy, to make yummy food for me.
โอ้ you're welcome.
Not you, not you, mommy, to make yummy food for me.
You're welcome. You are
Oh, no, you put down. Eh?
You are a nice boy. That's why mommy make a nice dinner for you. กดค้างสิลูกกดค้างไว้
They said, yummy.
แรง ของเขามันแรง แรง มันแต่สิมายืนเผามามีทุกมื้อมายืนถ่ายกินเขาบ่ยอมเขาไปกินเขานี่ที่ไหนนะคะไหนมันไม่ชิม อืม อร่อยมาก สุดยอด สุดยอดไหม สุดยอดเนาะ กล้วย ปั่นกล้วยกับบลูเบอร์รี่
I will hurt my my hair.
<laughs> ยืนนาน ยืนนานปวดขาไปไปกินข้าวในบ้านไป
No, don't. I think I I I don't in there.
อืม
There, there.
ไปไหม อืม ปวดขาแล้ว อร่อยเนาะ
It's um.
อืม เอาไหม <laughs> ไม่ทันอยากแซ่บแห้ง มันเป็นอะไร
I hope.
เห็นไหม มันไม่ได้ร้อนร้องทำไม ร้องซะน่าตกใจเสียอืมอืม That's my tree.
That's my tree. แบบนี้สูงมากเลย
That's mine, that's my mine.
อือหือให้แบบนี้หน่อย
My my.
อันนี้อยู่กินยัง
That's really Mm, Mama got
อืมมีแต่อย่างมีแต่เนี่ยอร่อยเนาะเนาะมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
Mm.
อืม
Mm. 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 So you?
อืมมันจันกินตา
Mm.
หัวมันกาดมันบอกกิน
What is what I see? Mm.
อืมมันก็
The plane is coming! Oh, oh no, you did it. Oh no!
อืมจุ๊จุ๊
Wow!
Thank you my love. มันต้นคายมากเลย โจ๊กข้าวเหนียว ปั่นปั่นปั่น
No, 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 no.
แม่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 
Sayu!
อาชายุ
Sayu!
อาชายุ
Sayu!
อาชายุ
Yeah, yeah, yeah.
จ้าจ้าจ้า
Yeah, yeah.
มาเป็นต้นบายบายเด้อ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
Bye ครับ
บายบายครับ
Bye bye ครับ
ผมหล่อมาก
ไปเลย
<laughs> หล่อมากครับ <laughs> บาย
Okay, you are it's okay now.
ฮะ
Now you can take it off.
It's bread, see?
Ah.
Stop the bread. Bye.
I'm baking it.
นี่คือห้องนอนของวินสตันสาวพันเปิดอันนี้ เครื่องฮีเตอร์ อยากอุ่นแน่ในห้องเนี่ย ท่านทำอะไรครับ โอ้ elephant อะไรนะลูก
Giraffe? That's a giraffe. That's
Oh my goodness, look at you. ทำไมวินตันถึงว่าสวยจังเลยครับ อือหือไม่ธรรมดาเด้อวินตันเนี่ย
I saw giraffe like banks like this.
โอ้ว้าว กลับมาดูอีกทีหนึ่งวินตันทำจีราฟเสร็จแล้ว มึงเนี่ยทุกคนเพิ่นจักนะฮะ จีราฟมันสิมีลายจำจำจำนะ วินตันเฮ็ด <laughs> ชาวพันบ่ได้บอกเลยอ่ะ วินตันเฮ็ดเอง เออเด็กน้อยจินตนาการเนาะ เริ่มพัฒนาการนับมื้อ พัฒนาการเริ่มแข็งคือผู้ใหญ่มึงเนี่ยโอ้ยวินตัน หูอีกสิงโตต้องเป็นสีแนวนี้ ต้นไม้ต้องสีแนวนี้ จีราฟต้องสีนี้ชาวบ้านบ่ได้บอกเลยว่าต้องใส่สีหยังนะ หูเบิดเด้ ทำไม you เก่งจังเลยดู มันมีไม่ได้พาวเลย
And look at the rhino.
อืมโอ้ rhino โอ้ยทำไม you น่ารักอย่างนี้นะลูกหืม
Mommy, now I said, knock your mommy, knock your mommy,
นักจิวินตัน
knock your mommy, do, knock your, knock your with then make that for me, okay? Say that.
Is it for mommy?
No, I, and I made that. So it's, I have to get some, so I'm also not finished.
Mm. Oh my goodness, you are amazing.